สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีธนูที่น่ารักทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวราศีธนูหรือว่าชาวลัคนาราศีธนูสามารถมาดูคลิปนี้ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ทราบลัคนายึดลัคนาเป็นหลักจะมีความแม่นยำมากกว่านะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่ทราบลัคนาก็ดูเป็นราศีแทนได้ค่ะสำหรับชาวราศีธนูนับแบบโหราศาสตร์ไทยเกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะ วันนี้มาดูดวงกันดาวพระเกตุย้ายนะคะ ย้ายรอบนี้จะมอบ เสริมกำลังอย่างไรให้กับคุณมาดูกันนะคะเพื่อนๆเมื่อดาวพระเกตุย้ายเข้าสู่ในเรือนปัตตนินั่นเองนะคะสำหรับชาวธนูนะคะมาดูกันนะคะเพื่อนๆด้วยไพ่ ทิพนาคานะคะ ไพ่พรหมชาติ ไพ่ นิยมมูนะคะเพื่อนๆทั้งหมดสามสำรับนะคะ เรามาดูกันเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้น้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆรับเอาแต่พลังงานบวกๆไปนะคะไหนดีต่อใจไม่ต้องรับเอาไปนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เริ่มกันเลยพระเกตุจะมอบอะไรให้กับคุณแปดเหรียญยิ่งขยันมากยิ่งทุ่มเทมากคุณยิ่งถูกเสริมกำลังทางด้านการเงินมาแล้วนะคะสำหรับแปดเหรียญการเงินรัวๆเข้ามาแล้วยิ่งขยันยิ่งอดทนยิ่งภาคเพียรสักเท่าไหร่ยิ่งมาเต็มเลยเนี่ยการเงินนะคะมาจากความสามารถหรือความขยันของคุณเนี่ยนะคะ เปิดเรื่องของ เอ่อทางการด้านทางด้านการเงินนะคะ ถูกหนุนถูกเสริมกำลังทางด้านการเงิน และ พลังงานของความมุ่งมั่นความแน่วแน่นะคะยิ่งขยันยิ่งทุ่มเทยิ่งขยันหนักกว่าเดิมยิ่งได้มากกว่าเดิมอีกเนี่ยราชรถมาเกยแล้วนะคะพลังงานของ The Chariot นักรบกองทัพหน้าพร้อมที่จะออกแรง และพร้อมที่จะต่อสู้กับทุกสิ่งนะคะเพื่อให้ได้มาเรื่องของผลประโยชน์ของคุณนะคะนี่คือการตั้งใจทำขยันทำยิ่งได้มากนี่ก็ใช้พละกำลังมุ่งมั่นขยันอดทนทุ่มเทนะคะเนี่ยจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินของคุณ อืมการเงินมาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆโอ้โหนะคะอาจจะได้เงินก้อนใหญ่ในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะอาจจะ เกี่ยวเนื่องกับเพื่อนพ้องช่วยเหลือหรือว่าการเข้าสังคมของคุณในช่วงเวลานี้ดึงดูดเรื่องของทรัพย์สินของมีค่าหรือผลประโยชน์ได้เป็นอย่างดีนะคะเพื่อนๆ เด่นเด่นเรื่องของการเงินมาแล้วรัวๆเลยนะคะ ก็อย่างที่รู้ว่าดาวพระเกตุก็เสริมเรื่องของ โชคลาภร่วมด้วยนะคะเพื่อนๆถูกเสริมพละกำลังแต่ทีนี้มาทับในเรือนของปัตตานีก็ยังหมายถึงว่าคุณเองจะมีเสน่ห์พลังงานของมหาเสน่ห์ในการดึงดูดฉลาดเรียนรู้จากการอยู่เป็นนะคะพลังงานของราชินีพระจันทร์เก่งฉลาดแต่ว่าไม่ไม่อยากเป่าประกาศเดี๋ยวหมายถึงว่าคุณเองจะรวยเงียบๆนะคะ ไม่บอกไม่กล่าวไม่อะไรกับใครยังไงหรอกแต่ขอรวยยิ่งขยันยิ่งทุ่มเทยิ่งไม่สนใจอะไรกับใครช่วงเวลานี้เป็นช่วงเป็นช่วงเวลาที่คุณจะ เอ่อไม่ ไม่หวือหวากับอะไร คือตั้งใจทำมาหากินตั้งใจแบบ เขาเรียกว่ามีความรู้ความสามารถแต่ไม่ค่อยแสดงออกในความสามารถของคุณ และก็รวยเงียบๆแต่เพียงคนเดียวอะนะคะรู้ว่าอะไรแบบไหนอย่างไรรู้เคล็ดลับฉลาดพอแล้วก็เก็บทุกเม็ดในรายละเอียดที่คุณจะได้ซึ่งผลประโยชน์เนี่ยนะคะ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของบางคนอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเงินที่จะเข้ามาบางคนก้อนใหญ่ก้อนเล็กก็ต่างกันนะคะ บางครั้งเจ้าที่ของคุณอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะเพื่อนๆในเรือนของพันธุน่ะนะคะเป็นราชินีพระจันทร์นะคะ เป็นไพ่แม่ชีน่ะนะคะ โอ้ยิ่งแสดงศักยภาพความสามารถของคุณแบบไม่มีกักเลยอะนะคะบอกเลยว่ายิ่งถ้าคุณไม่กักความสามารถของคุณ เนี่ย อาจจะแสดงไหมคุณเรียนรู้กับการอยู่เป็นเพราะว่าไพ่ใบนี้คือ นิ่งเงียบสงบแล้วก็เรียนรู้กับการที่จะไม่เป่าประกาศว่าคุณรู้คุณเก่งคุณเด่นคุณจะได้ดีคุณจะได้ผลประโยชน์หรืออะไรแบบนี้คุณจะเงียบแล้วนี่คือถึงเวลาแสดงคุณก็แสดงเวลาที่คุณเก็บทุกเม็ดคุณก็เก็บเหมือนกันเนี่ยนะคะเรียนรู้กับการอยู่เป็นเข้าเมืองตะหลิวก็หลิวตาตามเป็นถึงเวลาบทหนึ่งคุณก็เงียบคุณก็ไม่พูด คุณก็ดูรอบข้างดูทุกสิ่งดูศัตรูหมู่มารดูอุปสรรคดูคู่แข่งอะไรแบบนี้แล้วเรียนรู้ออกจากกลับมาเพื่อพัฒนาตนแล้วก็มาแสดงศักยภาพความสามารถที่อยู่เหนือ เหนือกว่าเหนือกว่าคนเหล่านั้นน่ะนะคะ นี่คือเป็นภาวะของการที่คุณพร้อมที่จะ สร้างฐานะในช่วงเวลานี้นะคะ โอ้พระเกศให้คุณตั้งหลักได้เลยนะเนี่ยเรื่องของการเงินผลประโยชน์ที่คุณจะได้นะคะแต่ยิ่งขยันมากยิ่งได้มากซะด้วยสินะคะ เรียนรู้กับการต่อรองหรือการปรับสมดุลและจะเห็นประโยชน์ของการต่อรองบางคนอาจจะต้อง อืม ปรับ ปรับเรื่องของ สุขภาพก็ได้นะคะบางทีบางทีคุณเองอาจจะมุ่งมั่นมุ่งมั่นหรือขยันทุ่มเทเกี่ยวเรื่องกับการหางานหาเงินนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะอย่าลืมปรับอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะแต่ทีนี้บางทีคุณเองอาจจะต้องได้ การต่อรองอยู่ในเรือนอริปรับสมดุล temperance นะคะเพื่อนๆการต่อรองยอมสูญเสียบางสิ่งบางอย่างเพื่อยอมสูญเสียอันเล็กอันน้อยไปเพื่อให้ได้ครอบครองไว้ในอะไรที่เป็นผลประโยชน์ที่มากกว่าเดิมหรือว่าอาจจะหมายถึงว่าอ่ะแทนที่เราจะได้สักร้อยหนึ่งเราได้สักเก้าสิบก็ยังดีดีกว่าไม่ได้เลยหรืออะไรแบบนี้นะคะต้องยอมไม่งั้นเราจะอาจจะไม่ได้เลยหรือว่าได้น้อยกว่านี้อีกอะไรเงี้ยต้องเรียนรู้จากการปรับหรือต่อรองให้เป็นนะจะเห็นประโยชน์ของการต่อรองในครั้งนี้เลยล่ะนะคะอาจจะเหนื่อยใจบ้างกับการต่อรองนะคะหรือว่า ถ้าหากว่ามีปัญหาหรืออุปสรรคกับคนในองค์กรการงานอะไรแบบนี้อาจจะ มีเกณฑ์การได้ต้องต่อรองกันในช่วงเวลานี้แต่อาจจะไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่นักนะคะเพราะเขาอยู่ในเรือนอรินั่นเองอาจจะทำให้คุณรู้สึกลำบากหรือเหนื่อยใจบ้างแต่ก็ไม่ไม่ได้หนักหนาอะไรเลยนะคะ ก็จะผ่านกับทุกอย่าง วิ การแบ่งปันการมีน้ำใจนะคะการเป็นผู้ที่ชอบให้ยังหมายถึงว่าถ้าคุณยิ่งขยันมากถ้าพลังงานนี้ถ้าคุณยิ่งขยันมากคุณยิ่งทุ่มเทมากคุณยิ่งได้มาก เจ้านายก็จะเห็นนะคะเจ้านายหัวหน้างานอะไรก็จะเห็นนั่นแหละแล้วคุณก็จะได้ผลประโยชน์มากกว่าฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนี่คือยังหมายถึงภาวะของการแบ่งปันการมีน้ำใจหรือยังหมายถึงว่าคุณเองอาจจะได้ผลประโยชน์มากกว่า ตรงข้ามคู่ศัตรูอุปสรรคนะนะคะเพื่อนๆคู่แข่งของคุณนะนะคะอุ้ยราชาโชคนะคะเพื่อนๆราชาโชคดูแลสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะอาจจะ บางคนอาจจะหมดเงินไปกับการดูแลรักษาผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าอาจจะได้โชคลาภมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ในกรณีที่ เหมือนได้มรดกนะนะคะมันก็อยู่ในเรือนของ มรณะนะนะคะเพื่อนๆเงินก้อนใหญ่อยู่ในเรือนของมรณะ บางทีอาจจะต้อง บางทีอาจจะต้องตัดบทในการดูแลสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะเพื่อนๆตัดบทในการแบบจับจ่ายไปก่อนจับจ่ายแก้เคล็ดนะนะคะเพื่อนๆประมาณนี้อาจจะซื้อ <coughs> ซื้ออ่าคอร์สสุขภาพหรือซื้อประกันหรืออะไรแบบนี้นะคะเป็นประมาณนั้นก็ได้ และนี่คือหกดาบหกดาบคือการ ทอดทิ้งการปล่อยปละละเลยการ <coughs> การเพิกเฉยนะคะ บางครั้ง บางครั้งถ้าหากมันถ้าหากมีปัญหาหรืออุปสรรคคุณอาจจะถอยและตั้งหลักก่อนก็ได้ในภาวะของหกดาบเช่นนี้นะคะเพื่อนๆและพอมีพละกำลังแล้วคุณก็ไป จัดการใหม่แต่บางคนอาจจะหมายถึงในความ ใครที่จะทำตำแหน่งตำแหน่งอะไรแบบนี้นะคะก็อยู่ในเรือนของสุภาน่ะเรือนนี้อาจจะหมายถึงว่าถ้าคุณปล่อยปละละเลยถ้าคุณเพิกเฉยถ้าคุณไม่ขยันคุณไม่ไม่หมั่นเพียรไม่ดูแลเอาใจใส่มันอาจจะไม่ได้ดังใจอย่างที่คุณจะให้เป็นไปก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยปละละเลยอย่าเพิกเฉยเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าคุณเพิกเฉยหรือปล่อยมันไปแบบนั้นแหละมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่บานปลายหรือว่าแก้มันยากต่อการจะแก้ไขในภายภาคหน้าเพราะฉะนั้นดูดูให้ดีๆนะคะ ถ้าใครที่จะทำตำแหน่งตำแหน่งนะคะ มีกินการปวดหัวหมวกเก้ากินไม่ได้นอนไม่หลับ อืม อาจจะมีบางเรื่องอาจจะเป็นเกี่ยวกับ เท่าที่ดูตอนนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ไหมนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่คุณจะต้องต่อรองหรือการปรับจูนเรื่องของผลประโยชน์ในจุดนี้ บางครั้งการต่อรองของคุณอาจไม่ได้เกี่ยวกับการงาน อาจจะต่อรองเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะเนี่ย เกี่ยวเนื่องกับมรดกก็ได้ หรือเกี่ยวเนื่องกับ สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณต้องดูแลสุขภาพด้วยช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะ แต่ก็จะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ Queen of Cups ราชินีถ้วย พลังงานของราชินีถ้วยก็คือ คุณเองจะมีเซนส์มีสัญชาตญาณในตัวตนของคุณเองรู้ก่อน อืม เวลาคุณจะทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะ ตัดสินใจแล้วทบทวน หากถ้าว่างานหลักของคุณมีปัญหานะคะ อุปสรรค คุณจงใช้ความสามารถของคุณเนี่ยนะคะ ราชินีพระจันทร์นี่แหละนะคะ จัดการกับทุกอย่างดูเหมือนว่าคุณจะมีความวิตกกังวลนะสำหรับเก้าดาบ ทับในเรือนของกรรมะการงานนะนะคะเพื่อนๆ บางทีอาจจะหมายถึงความกังวลปวดหัว กุ้มเครียดอะไรก่อนหน้านี้มา มาก่อนหน้านี้ก็ได้ แต่ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะเพื่อนๆปล่อยวางเลยนะคะคำว่าปล่อยวางแต่ไม่ได้เพิกเฉยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าความรุ่งเรืองของคุณก็จะมาจากความขยันทุ่มเทความภาคเพียรของคุณนี่แหละนะคะ อาชีพเสริมค่อนข้างที่จะดีนะคะดูเหมือนอีกเรื่องหนึ่งอาจจะปวดใจในเรื่องของการงานอาจจะเสร็จไม่ทันงานยุ่งงานเยอะหรืองานมีปัญหาหรือจะไปส่งงานแล้วงาน มีปัญหาเรื่องของระบบการขนส่งหรืออะไรแบบนี้นะคะบางคนอาจจะไปส่งของแล้วของตีกลับเอ่ยถ้าใครขายของออนไลน์หรือว่ามีปัญหาทำเรื่องของการงานทำให้คุณรู้สึกปวดใจช่วงเวลานี้ ทีนี้หากถ้าว่าบางคนก็อาจจะหมายถึงเรื่องของความรัก ถ้าใครที่ยังไม่ได้ชัดเจนยังไม่ได้อะไรแบบนี้ที่ดูใจกันอยู่อาจจะมีปัญหาเรื่องของหัวใจก็ได้อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ได้หัวใจของคุณไปหรือหรือถ้าคุณมีคู่แข่งอุปสรรคนะเรื่องของความรักก็ยังหมายถึงว่าฝ่ายตรงข้ามอาจจะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ได้หัวใจมากกว่ากันนะคะเพื่อนๆถูกดูแลถูกดูแลเอาใจใส่มากกว่ากันในแบบนั้น นะคะเรื่องของหัวใจไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวมาดูกันต่อแต่ว่าอาจจะลำบากใจถ้าไม่ได้เรื่องของความรักจะหมายถึงเรื่องของการงานหรือว่าการที่จะต้องดูแลผู้หลักผู้ใหญ่นี่ก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้หนักหนาสาหัสนะคะอาจจะป่วยเล็กๆน้อยๆหรือว่าต้อง หรือบางคนอาจไม่ได้ไม่ได้ป่วยเลยก็ได้อาจจะหมายถึงว่าคุณเองนี่แหละจะพาไปเช็คสุขภาพตรวจสุขภาพหรือว่าซื้ออาหารเสริมหรือหรือทำประกันชีวิตหรืออะไรก็ได้นะคะเนี่ยประมาณนี้หรือบางคนอาจจะแบบ ให้มรดกอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ เพราะเขาอยู่ในเรือนมรณะมัน ราชาโชคอยู่ในเรือนมรณะ เดี๋ยวแม่หมอจัดให้ใหม่ก่อนนะคะใช้พละกำลังในความสามารถของคุณจัดการกับทุกอย่างไปเนี่ยความฉลาดของคุณเนี่ยนะคะเงินก้อนใหญ่มีเกณฑ์การได้แน่นอนแต่ว่าการได้ของคุณแต่ละคนคือต่างกันนะคะว่าจะได้ก้อนใหญ่สักแค่ไหนเพราะว่าอะไรเพราะว่าขึ้นอยู่กับการต่อรองของคุณนี่แหละ นะคะที่คุณจะต่อรอง พลังงาน แต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเงินแน่นอนบางคนอาจจะต้องขับเคลื่อนนะนะคะต้องลุกหน้าถ้าใครที่ตกงานก็อยู่ช่วงนี้นะนะคะเพื่อนๆออกไปหางานแล้วคุณจะได้งานแล้วจะได้เงินก้อนแรกในช่วงเวลานี้แหละนะคะเพื่อนๆแต่ว่าแต่ว่าอย่าวิตกกังวลนะคะเพื่อนๆเพราะว่าหากถ้าคุณกุ้มเครียดและวิตกกังวลต่อเนื่องสืบเนื่องมาก่อนหน้านี้ พระเกศอาจจะยันคุณลงดังนั้นถ้าคุณรู้เท่าทันใจของพระเกศแล้วก็ดึงกำลังใจของคุณขึ้นมานะคะเพียรปล่อยวางให้ได้แล้วก็ดึงกำลังใจของตนขึ้นมาแล้วคุณจะผ่านกับทุกอย่างพระเกศจะเสริมกำลังคุณขึ้นนั่นเองนะคะเพื่อนๆแล้วจะให้คุณได้ ถูกความรักเนี่ยรักเมตตาเนี่ยนะคะ ใจเย็นๆไว้ก่อนบางคนบางคนอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาเรื่องของความรักกันมาหรือเปล่า ที่ทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้นะนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูด้วยไพ่ ธรรมชาติกันก่อนนะคะ เอาใบนี้นะคะพอหงายมาเมื่อกี้เอาใบล่างสุด การทำบุญสุนทานมหามหาสิทธิโชคคือโชคลาภแห่งความสำเร็จโชคลาภอันมหาศาลการสร้างบุญสร้างบุญสุนทานสร้างวัดสร้างวาเรียกได้ว่าบารมีใหญ่ที่คุณเคยทำเอาไว้จะหนุนนำทำให้คุณได้ลาภผลมหาศาลยิ่งใครเพียงที่ชอบสร้างวัดสร้างวาสร้างโรงเรียนสร้างอะไรที่เกี่ยวกับสาธารณะที่ได้ใช้ประโยชน์มากมายใช้ประโยชน์ไปต่อเนื่องสืบเนื่องกันไปนี่แหละบุญกุศลเนี่ยคุณก็ได้บุญเช่นถ้าคุณไปสร้างวัดใครเข้าวัดไปทำบุญทำกุศลสวดมนต์สวดพรคุณก็ได้บุญไปเรื่อยๆไปใครแบบทำบุญสร้างโรงเรียนสร้างอ่า โรงพยาบาลคุณก็ได้บุญได้กุศลไปเวลาที่มีคนมาใช้เนี่ยนะคะเพื่อนๆบุญกุศลใหญ่นะคะ เทวดารายล้อมขออนุโมทนาบุญกับคุณอยู่นะนะคะ นั่นบวชนี้ไม่พ้นเลยการบวชใจแน่นอนนะคะบางคนก็จะอยู่ผ่านพ้นกับทุกอย่างไปได้ดีด้วยความที่คุณเรียนรู้จากการปล่อยวางเดินทางสายมัชฌิมานั่นเองนะคะเพื่อนๆแม้ว่าคุณไม่ได้บวชแต่ว่าคุณบวชใจอ่ะการดำรงตนอยู่ในศีลทั้งห้าหรือว่าการประพฤติปฏิบัติอยู่ในความแบบสงบร่มเย็นทางพิธีทางศาสนาอะไรแบบช่วงเวลานี้บางคนอาจจะกำลังจะบวชจริงๆก็ได้แต่ว่าช่วงนี้เข้าพรรษาแล้วบางคนก็อาจจะบวชอยู่ก็ได้นะคะเพื่อนๆสำหรับบางท่านนะคะ โอ้ ครอบครัวนะคะ พันธุ เรือนพันธุ วงตระกูลครอบครัวบ้านกำพืชนะคะ ครอบครัวมีความสุขอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา หรืออาจจะเป็นภาวะของการได้รวมญาติในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะ อาจจะแบบพี่น้องมาอยู่รวมกัน แต่งงาน มันยังหมายถึงว่า คุณอาจจะถูกคนรักคู่ครองของคุณหรือจะเป็นฝ่ายคุณเองก็ได้นะคะ ถ้าเกี่ยวกับความรัก พาเข้าบ้าน พาไปหาครอบครัวอะไรแบบนั้นก็ได้ หรือถ้าไม่ได้ใช่เกี่ยวกับการแต่งงาน นี่คือการมั่นหมายการแต่งงาน หรือว่าการ อืม ทำเรื่องราวดีๆนะนะคะ สิ่งดีๆ บางคนอาจจะได้เปิดกิจการใหม่ เปิดโชค เปิดลาภ เปิดดวงชะตาใหม่ เรื่องราวใหม่ๆ เรื่องราวที่น่ายินดีที่คุณจะได้ ได้สิ่งที่ดีประสบความสำเร็จ เรื่องราวที่ดีๆที่คุณจะได้รับนะคะ บางคนมีเกณฑ์การชัดเจน อาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะเคยเจ็บปวดเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาครั้งเก่าก่อนไหม ถ้าใครที่เป็น toxic มาก่อนหน้านี้ อาจเจอกับความรัก หรือว่าอาจจะผ่านพ้นกับทุกอุปสรรคไปได้ แล้วก็อาจจะลงเอยก็ได้นะคะเพื่อนแต่งงาน คนต้องคือคา แต่ว่าคุณจะถูกติฉินนินทา ถูกกล่าวหา ถูกว่าร้าย วุ่นวายนะคะเพื่อนๆ อึดอัด หรืออะไรแบบนั้น เรื่องของการงาน หรืออาจจะหมายถึง ถ้าเป็นในครอบครัวสำหรับใครที่เป็น toxic ก็อาจจะมีเกณฑ์การทะเลาะกันนะคะ เพราะว่าสามดาบอาจหมายถึงทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน แล้วก็นี่อีกเนี่ยนะคะ หรือบางคนอาจไม่ได้เป็นเช่นนั้นหรอก แต่ว่าก็ถูกกล่าวหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องของการงาน ถูกใส่ร้ายป้ายสี หรือถูกติฉินนินทาอะไรแบบนั้นแหละนะคะ ก็หนีไม่พ้นหรอกนะคะเพื่อนๆนี่เป็นเรื่องธรรมดา ถ้ามองว่ามันเป็นธรรมดาแล้วเราปล่อยวาง เราก็ไม่ต้องมาทุกข์ใจกับใครที่เขาจะเป็น เอฟ ซี ตัวจริงของเราอะนะคะ ก็เฉยๆ แล้วก็ทำตามหน้าที่ของเราไป แล้วก็ทำวันนี้ของเราให้ดีที่สุดก็พอ เรามีความสุขกับปัจจุบัน แล้วเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจว่าใครจะ มองเรายังไงว่าเรายังไงอะไรแบบไหนนะคะ เอาที่เรามีความสุขก็พอ ชีวิตนี้ไม่ได้ยืนยาวนักหรอกนะคะเพื่อนๆชีวิตไม่ถึงร้อยนะคะ อย่าเสียเวลาอะไรไปให้กับคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าของเรานะนะคะเพื่อนๆ โอ้ยนะคะ ความ ดูเหมือนว่าคุณจะถูกเหลือใจเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะนี่ เทวี ความเรียบร้อย ความรักน่ะ คุณจะถูก ถูกความรักที่เมตตากรุณานะคะ นี่พลังงานของมหาเสน่ห์ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนดังที่ดาวพระเกตุอยู่ในเรือนของปัตตานีนั่นแหละนะคะเพื่อนๆ บางคนอาจจะถูก เหลือใจเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นแหละนะคะ ถูกติฉินนินทา ถูกกล่าวหาว่าร้าย ถูก ถูกใส่ร้ายป้ายสีว่าโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปยุ่งเกี่ยวกับความรักของเขาหรืออะไรแบบนี้ต่างๆนานาที่คนถูกใส่ร้ายป้ายสี เพราะว่าเรือนคนต้องถือคานะเหมือนนักโทษนะนะคะ ถูกกล่าวหาอะไรแบบนี้แหละนะคะ ร้อนอกร้อนใจ ไม่ต้องวิตกกังวลไปนะคะ มาเรามามูกันต่อ คุณจะได้พบเจอแต่เรื่องราวดีๆ เท่าที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีทั้งหมดเลย แต่ ก็มีคนเหลือใจ คนอิจฉา คนริษยา คนที่จะมาอะไร แต่ว่าก็อย่าได้ไปใส่ใจนะคะ มันเสียเวลานะคะเพื่อนๆ ดูด้วยไพ่ เดมูกันไปมูที่ไหนและชะตาชีวิตของคุณโอ้มีเกณฑ์การได้บ้านได้ที่ดินได้มรดกได้อสังหาริมทรัพย์นะคะพระแม่ธรณี ขอบ้านได้บ้านอยากขายบ้านได้บ้านอยากขายที่ดินได้ที่ดินนะคะ เนี่ยอยากค้าได้ค้าอยากขายได้ขาย บ้านที่ดินโชคลาภอสังหาริมทรัพย์ค้าขายประสบความสำเร็จผ่านพ้นต่อทุกอุปสรรคผ่านพ้นต่อศัตรูหมู่มารทั้งหลายทั้งปวงนะคะ พระแม่ธรณีมาแล้วนะคะ ยิ่งใครที่ เพียรทำบุญทำกุศลแล้วให้พระแม่ธรณีเนี่ยเป็นสักขีพยานให้นะคะคุณก็จะถูกพระแม่ธรณีนี่แหละนะคะมาช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็ จากการที่โมทนาบุญกับคุณแล้วก็เป็นสักขีพยานให้กับคุณร่วมด้วยนะคะ อย่าลืมไปมูพระแม่ธรณีนะคะสวดคาถาพระแม่ธรณีถ้าเกิดใครที่อยากจะขายอยากจะขายบ้านก็สวดคาถาของพระแม่ธรณีใครที่อยากจะขายก็ไปณที่ที่ ที่ตรงนั้นแล้วก็บอกกล่าวจุดธูปจุดเทียนนะคะแล้วบอกกล่าวกับเจ้าที่ที่ตรงนั้นได้เลยนะคะใครอยากขาย แซกงนะคะความกล้าหาญชนะต่อทุกอุปสรรคพละกำลังพลนี่นะคะกำลังพลที่คุณจะจัดการต่อทุกๆศัตรู ทุกๆอุปสรรค แซกง พระคันธาพระคันธาราชนะคะเพื่อนๆพระคันธาราชนะคะ ถ้าแม่หมออ่านผิดต้องขออภัยนะเพื่อนอ่านว่าพระคันธาราชไหมหรือว่าพระคันธาราชทาราชนะคะ นะคะแม่หมอไม่เคยไปวันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะคะเพื่อนๆแต่น่าไปจังเลยนะคะงดงาม ฝนตกต้องตามฤดูกาลการร้องขอความอุดมสมบูรณ์ในสิ่งที่ควรจะได้เหมือนภาวะของการร้องขอการเรียกร้องหรือการร้องขอการบนบานศาลกล่าวหรืออะไรทำนองนั้นแต่ว่า ไม่ต้องบนนะคะเพื่อนร้องขอเอาเลยนะคะ อยากให้ฝนตกเหมือนคนที่เขาไปแห่นางแมวขอให้ฝนตกเรียกร้องขอร้องหรืออะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆและ แบบไม่อยากให้ฝนตกก็ไปปักตะไคร้อะไรแบบนี้นะคะประมาณนั้นแหละนะคะ น่าจะอ่านว่าพระคันธาราชนะคะเพื่อนๆ <laughs> โอ้โห หลวงพ่อปานนะคะ วัดมงคลโคทาวาสนะคะธุดงควัตรวิปัสสนาพบเจอผู้ที่มีบารมีนะคะอาจจะหมายถึงคุณเองอาจจะมีโอกาสได้ทำบุญสุนทานกับ ผู้ที่มีบารมีนะพระอริยเจ้าหรืออะไรแบบนี้ยิ่งถ้าเป็นพระอริยที่ธุดงค์แต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้ธุดงค์นะเพราะว่าเข้าพรรษาเนาะนั่นแหละนะคะเพื่อนเนี่ยนะคะอ่า การทำบุญสุนทานหลวงพ่อปานนะคะเพื่อนๆที่จะต้องไปมูอีกที่นะคะ วัดแขกนะคะเพื่อน วัดแขกพลังของสตรีความกล้าหาญเผชิญหน้าหรือว่าเอาชนะได้ต่อทุกๆศัตรูต่อทุกๆอุปสรรคนะคะพลังงานของเพศแม่ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ วัดแขก พระแม่ธรณีก็มาแบบพื้นแผ่นดินนี้โลกทั้งใบเนี่ยนะคะ พระแม่ธรณีบอกเลยว่าใหญ่สักแค่ไหน ก็โลกทั้งใบนี้แหละนะคะ ทั้งพระแม่ธรณีพระแม่คงคานะนะคะ พระแม่โพสพก็ข้าวปลาแม่ทุกพระแม่นั่นแหละเป็นผู้ที่ให้ ให้อย่างไร้เงื่อนไขซะด้วยสิเนี่ยนะคะ แต่ก็อย่าลืมนะคะ เรา เราเองเป็นบุคคลที่อยากได้ เราต้องเรียนรู้จากการที่ให้ก่อน ให้อะไรล่ะ ก็อย่างที่ที่บอกไปว่า ถ้าบางทีเราอยากขายที่ เราไม่ต้องไปจุดธูปแล้วขออย่างเดียว คือเราไปไหว้กราบสักการะบูชาท่าน อะไรแบบเนี้ย แล้วก็สวด สวดบท สรรเสริญท่านหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ สวดมนต์ของแต่ละองค์ท่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละ เพื่อเป็นการเปิดโชค เปิด เปิดโชค เปิดดวงชะตาของเราอะนะคะเพื่อนๆ เรียนรู้จากการให้ก่อน แล้วเราจะเป็นผู้ที่ถูกรับ โอ้ย คุณจะอยู่เหนือศัตรูหมู่มารทั้งหลายทั้งปวง และจะรีแลกซ์และผ่อนคลาย สุดท้ายคุณจะได้ร้องรำทำเพลงไปอย่างดีเลย พระพิราบในท่าปางท่ารำด้วยนะคะ บรมครูชะตาชีวิตนาฏศิลป์ คือรีแลกซ์และผ่อนคลาย สุดท้ายแล้วก็จะผ่านพ้นกับทุกเรื่องไปได้ด้วยดี คุณจะมีข้าทาสบริวารที่ซื่อสัตย์และคอยช่วยเหลือคุณน่ะนะคะ พลังงานของพระพิราบ เป็นผู้ที่มีอำนาจอยู่เหนือภูตผีปีศาจ อยู่เหนือคุณไสยมนต์ดำด้วยเนี่ยนะคะ พลังงานนี้ แปลว่าจะลงเอยไปในภาวะเกณฑ์การไปในทางที่ดีจะได้รีแลกซ์และผ่อนคลายสุขกายสบายใจตอนนี้นะคะ มีพระแม่ธรณีนะคะ ที่จะต้องไปมูพระแม่ธรณีแซกง พระคันธราช พระคันธราชนะคะ หลวงพ่อปาน แล้วก็วัดแขก แล้วก็พระพิราบนะคะ ปางท่ารำ เดี๋ยวหมอจัดให้ใหม่ก่อนนะคะ จะได้วาง คือเรื่องราวดีๆใดที่คุณถูกเสริมกำลังก็แน่นอนว่าใครมี toxic เรื่องของความรักก็จะได้พบเจอกับ ความรัก ครั้งใหม่ และจะมีเกณฑ์การลงเอยถึงขั้นแต่งงาน บางคนอาจจะเป็นรักเดิมนี่แหละ ได้วนกลับไปนั่นแหละนะคะ เพื่อนๆ ผ่านพ้นต่อทุกอุปสรรคที่คุณเคยบาดหมางกันก่อนหน้านี้ก็ลงเอยไปในทางที่ดี นี่จงน้อมรับเอาไปพลังงานดีๆเหล่านี้ความร่ำรวย มาเด่นๆในเรื่องสองด้านนะคะ เรื่องของการเงินยิ่งคุณขยันมากยิ่งร่ำรวยมั่งคั่งมาก บางคนอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นแต่จุดเริ่มต้นของแต่ละคนต่างกัน บางคนอาจได้ก้อนเล็กๆ บางคนอาจได้ก้อนใหญ่ๆขึ้นอยู่กับ บารมีที่คุณสะสมมาเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ บุญบารมีที่คุณทำมาเนี่ยนะคะ และพระแม่ธรณีผู้ที่ เป็นสักขีพยานให้กับบุญบารมีที่คุณเคยทำเอาไว้อะนะคะ ก็ออกขึ้นมาบอกแล้วนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การได้รับมรดกอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรแบบเนี้ยนะคะเพื่อนๆ อย่าค้าได้ค้าอย่าขายได้ขาย ด้าน เด่นๆสองเรื่องที่ดาวพระเกตุหนุนให้กับคุณคือการเงินผลประโยชน์รายได้นะคะ ความร่ำรวยโชคลาภลอยร่วมด้วยนะคะ ก็มีเหมือนกัน นะคะ แล้วก็เรื่องของ ความรักสองเรื่องนี้นะคะเพื่อนๆโอเควันนี้แม่หมอก็ต้องขอจบคำทำนายให้กับเพื่อนๆชาวธนูนะคะหรือชาวลัคนาราศีธนูแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆขอบคุณที่มาติดตามรับชมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับแม่หมอนะคะ ขอให้เพื่อนๆชาวราศีธนูที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอให้สุขสมหวังสุขกายสบายใจแล้วก็คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรงสมหวังในรักแท้กันทุกคนนะคะเพื่อนๆวันนี้ไปก่อนแล้วนะสู้ๆนะคะแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนเร็วๆนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ